เนาะ ไม่ใช่กูท่าน ไอ้ได้ไอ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 ้ได้ไอ้กายได้แล้วไอ้ที่กุญยา โอ้ไอ้ที่กุญรอยที่กุญยาเนี่ยเอออัน ที่กุญยามาวินมาทำไมลูก หลักหลักคนตัดจากที่กุญยาในไอ้ไอ้ไอ้จีนูไอ้ได้มามาแล้วเห็นไหมเนาะ เออ ลูกรายใกล้เจ็บก้าวมาในเมืองไทยกลักกลัก เพราะว่า ไอ้จีนูบ้านเป็นไม่เท่าไรไอ้ใกล้เดือดออกมาแล้วเห็นไหม ก็ปองกันกัน ทีนี้มายุคนี้ทำไมนี่ไอ้วิทโค ไอ้ได้ไอ้วิทโคไอ้โควิดนั่น เห็นไหมมาอยู่สองปีว่าโมเราโมศิลปินขาดทุน ไม่ได้ไปแสดงให้กันเลย หนังเงากันอยู่ที่บ้าน บางคณะกันหนังแตกแป้งกันอยู่ นี่คณะก็เรานี่พอได้เดินมั่ง พอได้ถือไปจักนิด ตอนนี้ก็ยังถือไปได้ไม่ได้เพราะว่า ยังกลัวคิดว่าโควิดนี้ เอ้ยไม่รู้ต่อได้มันนี่ลุดพ้นไปจักที่ อืม เพราะว่าไอ้วิชามาแล้วถึงของมันขึ้นราคาเลยน้อง ของขึ้นราคาเออ ทำใจได้ขึ้นไป นี่ตอนนี้หมูโลต้องร้อยแปด หมูนี่เออ หมูโลต้องร้อยแปดแกตั้งเต้ร้อยห้า ได้ความตับไว้แล้วและกเทศกร เอ้ย อุ้ยขึ้นจอบจ้องพันแล้วน้องกินแล้ว อยู่โยกันปลือแล้ว รัฐบาลรัฐบาลแจกกันเม็ดเบี้ยแล้ว ทีนี้มากดขี้ที่ประชาชน คนจนกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยเวทนา ทำได้ได้ไอ้โมเทว่ามีเป็นนายทุนไอ้โมโนมัน เอิ้นไม่ใช่มันควักในประเทศไทยเลย มันไปควักประเทศลาวไปควักประเทศจีน ไปกลักกลัก พวกเราเนี่ยตายควักตับควายแล้วทีนี้ ได้กินยากันอยู่แล้วกูเลย ได้กินยาเลยบุญแก้วกินยาว่าน เอ้ย เดี๋ยวเปรกเปรก เนี่ยเปียกก็เหมือนมันคนจริงแล้วกูว่า ไอ้เปียกก็เราเดินทางไปพบถ้าว่าเดินไปไหนอะพวกก้องเจือมบ่ได้กินมั่ง ไอ้เปียกชวนกูวันนั้น มึงชวนกูไปไอ้กินก้องเจือมเห็นแม่มเดินทางเดินแค่รถไปถึงเขื่อปานใหญ่ ไปกินของเชื่อมไอ้เปียก เปียกหวานนานของเชื่อมตังแดงแปลกเงินกินได้คุณแก้วว่ะเห็นแม้แต่กูกรดแล้วไม่ควันหักไป ของเชื่อมตายายมึงแล้วไม่เชื่อมหรือล่ะ มันเป็นตัวแล้วมีใจต้องใจแล้วก็เรียกของเชื่อม เปรกเปรกจังปี มันคนจริงแล้วชวนกูไปหาของดี ไอ้เพียกว่ามาถ้าไปประนูที่ว่าบ้านผู้ใหญ่ลมนึกว่าของดีลุยยิงไม่เข้า ว่าเออถ้าไปบ้านผู้ใหญ่ลมไม่ไม่แน่ผู้ใหญ่ได้มามั่งของดีดียิงไม่เข้าตกลงไอ้ได้ไปเล่อยู่ในปงผู้ใหญ่ใจไว้เต็มปง เอ้ยโตก็ตาผู้โห กูยอมรับแล้วน้องเพียกเออตาผู้โหยิงไม่เข้าจริง แปลกแปลกตั้งปีของเขา วันก่อนจริงแล้วชวนกูไปกินของบ้าน ไปถึงนุ่มนุ่มคิดว่า ไปถึงตรงเจ้าอ้วน ไปถึงหัวหน้าเปียกของบ้านไอ้เปียกว่านวลไอ้หน้านุ่งก็กำลังเบียกเตือกเงินโดยว่านแต่ว่า เด็ดแม่งชวนกูไปกินข้าวโคลก ได้เหลืองปีได้ เดี๋ยวนี้ยุคนี้ทำไมนี่ไอ้เปียกเออ มึงก็รู้อยู่แล้วใจเออว่าเราเดินทางไปไหนนี่ สมมติว่าน้องชวนไป อ่าอยู่ภาคใต้ ภาคใต้ตอนนี้ อ่านับตั้งแต่ยะลาปัตตานีร้านกูไม่ไปอ่ะ ใช่ อ้าว มึงก็รู้แล้วร้านคือบุ้ม โตจะเลย แสดงว่าเปลือตายเลยเนาะ นี่ถ้าสมมติว่าก็รับนั่งไปร้านไม่ใจพี่น้องไปนั่น ได้ จับใจคืนกี่หมื่นพี่น้องไม่ไปเลยได้กล้าหลงไปบุมมันเลย ไอ้ปนั้นไม่ใจมันหยุดกินน้ำจีนอยู่ในเล่า บังกระตึงไม่ใจมันเวว่าร้านนี้น้ำแกงอีกร้อย ไม่เลยน้องเออ ตายแล้วต่อจะระเอ้ยปรากฏแล้ว ต่อจะไรเปลือเป้าเลยน้อง คุณโตก็ตายแล้วก็เขาเป้าเลย เคยมันไหวไอ้โม่จะระเอ้ย โม่อะไรไอ้ไรมินเลย ไม่รู้มั้ง เอ้ย เจ้าป่าเปิดได้แล้วบ่ที เลยเหนื่อยเลย ก็แก่หัวแล้ว อืม ร้องเพลงจากเพลงแล้วเปียกเปียกในในการปีดองตบมือดังเกียรติเออตบมือ อย่างไรคุณเลยอย่างไรคุณเลยอย่างไรคุณเลย ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา ว่าไอ้ร้อยเปีย มุงดำดำและทำก็เถือเก่าเก่า มีเท่าใดที่ไหนจะสนใจเรา จะต้องนอนหนาว ของเราไม่เอานะให้ ร้อยใจองค์ดีชี้กับพูดไม่รวยได้โอนปน พี่เปียกกับพี่คุณแก้วทำได้หรือนะจะทำได้ครับ พวกผมถ้าว่าเป็นโลกเอ็มก็ได้ เพลงบอกก็ดี มึงอย่าเปื่อยเปียกเพลงบอกคุยว่า มึงนี่ เออถ้าขนาดกูเป็นโลโก้เออเป็นโลโจ เป็นโลโก้ ไม่ใช่โลโจ โอ้มานั่งกันพรมนี่ก็ลอมเป็นวง อิงเลยว่าลอมเป็นวงแล้วครับเจียงจงประชาน ในด้านจริง ประจานในด้านจริง ครับเจียงจงประชานแล้วในด้านจริง หนังไว้พี่น้องนาที่มา ต่างก็ได้ยมยิน ศิลปินของภาคใต้ พี่น้องเออหนังไว้ก็ ศิลปินภาคใต้หนังไว้ก็ ศิลปินภาคใต้หนังไว้ก็ คืนนี้ผมคำนับพี่น้องเออรับคำโยให้แม่พ่อตันตบว่าคบเจย แม่พ่อตันตบว่าคบเจยแม่พ่อตันตบนะว่าคบเจย ออกว่าขนานั่งพี่น้องเออแล้วยังจะเด้ง อาจารย์ช่วยเล่งกันให้ยาวว่าเป็นข้าวเย้ย อาจารย์ช่วยเล่งกันให้ยาวว่าเป็นข้าวเย้ยมีนั่งรุ่นเยาวชน นี่เป็นคนไทย เออนั่งเยาวชนนะเป็นคนไทย ชื่ออะไรแล้วบอกมา ตานตาโกย ก็ชื่อเต็มนะนั่งพันตะวัดนี่ก็ลูกถุงบันเทิง เออเนื้อบันเทิงกิน ว่าอยู่ในที่หมู่เป็ด แล้วเกตผู้ใหญ่ปีลม ชมกันแล้วเนาะ ชมกันแล้วเนาะอยู่ในเกตผู้ใหญ่ปีลมชมกันแล้วเนาะ โอ้ยังขนาดนึงนี่เป็นนั่งนักรุ่นเก่า พี่น้องเออยังไม่เบามือ ถือว่ายังโย รูปกะล้อเมียกะรักเสียนักเลงรูปกะล้อเมียกะรักนักเสียนักเลง รูปล้อเมียรักเสียนักเลง นั่งปันตวัดหรือชื่อย่อว่านั่งน้องปี กะคนนี้กับได้ พี่น้องเออว่าไม่ต้องเลง คนนี้กับได้นะไม่ต้องเลงคนนั้นนี้กับได้ ไม่ต้องเลง ท่านท่านรู้จักแล้วพี่น้องหน้ามักคุณ คุณแสดง อาจารย์มักคุณนะคุณแสดง แล้วท่านชี้แจงแนวบันเทิง กันให้ลื่นเดินรม ชี้แจงบันเทิงนั่งโรงนี้ให้ลื่นเดินรม บอกว่าคุณผู้ใหญ่แล้วว่าไปถึงอบต ถ้ามีงานแล้วช่วยนั่งน้องปี จักทีหน้ากับผม ใจนั่งน้องปีกะจักกะทีหน้ากับผม คืนนี้ดังที่ตับ แล้วหรือรับชม ไม่ตัดต้มไม่ปีนั่ง ดังไปยืดยาวไม่ตัดต้มไม่ปีนั่งดังไปยืดยาว ไม่ตัดต้มให้ปีนั่งดังไปยืดยาว ชื่อของว่าแล้วดาราลูกทุ่งให้ไม้มุงดังตัว หรือมีคนได้ลูกเก้า ให้ดังตัวให้คนได้ลูกเก้า ให้ดังตัวนะคนได้ลูกเก้า เป็นนั่งเยาวชน แล้วคนยังรู้จัก เอาเลยยังตามตักหน้าทุกที ท่านก็ยินดีรับมวลดังได้รับ ยังตามตักทุกทีนะท่านยินดีรับ โอเลจะเคารพนะนกนอมนะตันเจ้าวัน อาตีปานมา โอตีปานมา ท่านเมตตากับการอานัง โนดีดังกันเจ้า ท่านเมตตากับการอานังท่านอย่างดังกันเจ้า ท่านใจดีมีใจคืนนี้ แล้วมิตรไม่นาที่มากันยืดยาวนั่นน่ะเจ้าและชื่อหญิง หนูคนชื่อกริ่งกามา โอ้ตั้งน้องนิ่มน้องน้อยแล้วน้องก้อยน้องนี่ ตลอดน้องซาลีกามา ตลอดลุงตั้งปา มากันกองลุยดังลุงตั้งปานะมากันกองลุยโอ้ตั้งลุงตั้งปานะมากันกองลุย ขอบคุณคืนนี้นะที่เอื้อเผื่อ ขอบคุณคืนนี้นะที่เอื้อเผื่อ นูและแม่เนื้อคุณอุบล เป็นคนใหญ่ อุบลนะเป็นคนใหญ่ ขอบคุณอุบลนะเป็นคนใหญ่ โอ้ตาอุบลคนนี้ตานกามีใจ ตานกามีใจแก่ไม่ได้หมายคืนนี้ได้มาเสปัน ไม่ได้หมายได้มาสี่ปัน ไม่ได้หมายแล้วได้มาสี่พัน ขอให้คุณอุบลนะกาใจดีอาจเป็นที่รัก อาจเป็นที่รัก ให้ตั้งรักและชื่อจง โนเป็นจงควัน ตั้งรักชื่อจงนะเป็นจงควัน ขอให้อายุวัฒนา คุณอุบล เวลาวัน เวลาวันให้สุขสันต์โชคดีได้มีใจ จงอาจารย์โชคดีได้มีใจ จงอาจารย์โชคดีได้มีใจ โอ้ยนั่งปีแล้วคนนี้ท่านนะคืนนี้ แล้วก็ดีใจได้ โนดีใจได้ยกมือไหว้แม่ป้ากายทานอย่าไปไหน ยกมือไหว้แม่ป้า ทานอย่าไปไหน ยกมือไหว้แม่ป้าและอย่าไปไหน แล้วขอบคุณแม่ครัวตลอด น่ะไปแล้วให้มิดไม่ตลับนอน เลยอย่าเธอแล้วคนจะเที่ยงคืน โอ้ยมิดไม่ตลับนอนแล้วคนเที่ยงคืน เอาเลยกับการสมควรเกเวลานะครับที่เราชาวคณะนั่ง ให้ความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเพียงแค่นี้ กับไว้โอกาสหน้าว่าไม่นะครับสำหรับคืนนี้เราชาวคณะหนังตะลุงสกุลน้องเตียนทองนะครับรวมไปด้วยนั่ง เอ่อหลวงพี่หรือนั่งปันตะวันลูกถุงบันเทิงนะครับตลอดไปถึงทีมงาน เอ่อนั่งอนันต์ลูกถุงบันเทิงนะครับสร้างคณะ คืนนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับก็ขอบพระคุณแม่ครัวนะครับตลอดไปถึงพ่อครัวและขอบพระคุณท่านเจ้าบ้านนะครับคุณเอ่ออุบลนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับคืนนี้ท่านให้รางวัลมาสี่พันบาทนะครับ นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับและตลอดไปถึง ล้านล้านนะครับ ครับก็ให้มีความสุขโชคดีนะครับนึกเงินในเดินนึกเงินในเดินนะครับถึงตรงในได้ตรงซื้อโนตรีให้ทุกรางวัลที่หนึ่งนะครับซื้อเบอร์ไก่ทุกครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
โปรตีเน็กซ์มากกว่านมถั่วเหลืองทั่วไป ร่างกายแข็งแรงไม่มีถอย ลองเลย
อยากจะดู